หารถปีใหม่ไมล์น้อยไม่ต้องไปที่ไหนไกลครับ วันนี้บูจัดมาให้แล้วกับ Nissan Almera หนึ่งจุดศูนย์ V คันนี้เลยได้เป็นสีแดง ปี สองพันยี่สิบสอง ราคาแค่เพียง สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท รายได้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท สามารถกู้เต็มฟรีดาวน์ไปได้เลยนะครับ คันนี้เลขไมล์บอกเลยว่าวิ่งไปน้อยมากๆ แค่เพียง ห้าหมื่นสามพัน โล เส้นสายรายละเอียดรถคันนี้จะเป็นยังไง เราไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านของบูนะครับ วันนี้เราพบกันที่สาขา สอง เช่นเคยครับ อยู่เสรีไทย เก้าสิบห้า มีนบุรีกรุงเทพของเราที่ประจำการของบูนั่นเองนะครับ ใครที่อยากเจอบูอยากจะพูดคุยรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถเข้ามาหาบูได้แล้วนะครับ หรือว่าติดต่อหาบูได้เลยโดยตรงนะครับ ยังมองหารถปีใหม่ไมล์น้อยกันอยู่ไหมวันนี้บูจัดมาให้แล้วกับเจ้า Nissan Almera หนึ่งจุดศูนย์ V คันนี้เลยนะครับ ได้ทั้งปีใหม่ไมล์น้อยและยังได้ผ่อนถูกอีกต่างหากนะครับ เปิดราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองนะผ่อน หกพันหกร้อย ครับ ได้เป็นสีแดงด้วย ออปชั่นบอกเลยว่าคันนี้ให้มาจัดเต็มได้เลยนะฮะ เราไปดูสำหรับเส้นสายรายละเอียดคันนี้กันดีกว่าว่าตัวนี้มีอะไรพิเศษมาบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ตัวไฟหน้านะครับได้เป็นไฟ Full แอล อี ดี ส่องสว่างแน่นอน ระบบไฟไม่มีผิดเพี้ยนนะครับ กระจังหน้าได้เป็นสีดำเห็นได้เลยว่าโลโก้ด้านหน้าของเขานะครับเป็นโลโก้นิสสันนะบัตรเงามาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ไม่ได้เป็นตัวโครเมียมนะครับ แต่สำหรับเจ้าตัวด้านหน้าตัดมาเป็นตัวโครเมียมกับกระจังหน้าสีดำสวยงามมากๆเลยกับเจ้าคันนี้ ดีไซน์ของเขานะครับเป็นโฉม minor change ดีไซน์ใหม่เนี่ยสวยงามมากๆเลยคุณพี่ว่าไหมอ่ะเราไปกันต่อสำหรับเจ้าตัวยางคันนี้นะครับเดี๋ยวบูตรวจสอบให้ว่าตัวยางตัวเนี้ยเป็นได้เป็นปียี่สิบสองไหมแต่จากที่บูเห็นนะเห็นอยู่ไกลๆเลยเนี่ยมันเลขสองสองมาแต่ไกลนะแต่ไม่ต้องห่วงจ้าพี่จ๋าเดี๋ยวบูจัดการให้เลยทั้งสี่เส้นแถมกันไปเลยทีเดียวเชียวนะครับเอาไปขับกันแบบปลอดภัยหายห่วงนะเพราะว่าบูเป็นห่วงพี่ๆทุกคนจริงๆนะสำหรับลายล้อแม็กคันนี้นะเป็นของแท้ของนิสสันเลยนะครับไม่มีการเปลี่ยนหรือว่ารอยถลอกเลยนะครับอันเนี้ยสวยงามมากๆเลยก็ว่าได้เห็นจากไกลๆก็เห็นเลยงั้นเราไปดูกันใกล้ๆกันดีกว่าเจ้าตัวนี้มากับตัวโช้คที่ของแท้ของเดิมไหมอ่ะดูได้เลยว่าตัวเนี้ยจุด mark จุดแต้มนะมาจากโรงงานนะครับเห็นจากไกลๆอ่ะอันเนี้ยมันซูมเข้าไม่ได้เพราะว่าบูไม่ได้ปิดล้อต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับคุณพี่อ่ะและเรามาไล่ดูกันดีกว่าสำหรับโครงสร้างตัวรถนะพี่นะเห็นได้เลยว่าไม่มีสนิมเกาะเลยไม่ว่าจะเป็นทางด้านหน้าหรือด้านหลังนะครับรอยกิฟไม่มีการถูกงัดแงะแน่นอนนะเห็นได้เลยนะครับไล่จากด้านบนลงด้านล่างนะครับเห็นจากด้านหน้าเลยและไล่ไปทางด้านหลังกันต่อดีกว่านะครับเห็นกิฟชัดเจนเลยนะครับว่าตัวกิฟเนี่ยไม่มีการถูกงัดแงะแน่นอนเราไปกันต่อครับอย่าได้รอช้าสำหรับเจ้าตัวกระจกด้านข้างนะได้เป็นกระจกด้านข้างแบบพับไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยวและกล้องด้านล่างแบบว่ากล้องสามร้อยหกสิบองศาด้วยนะครับเวลาที่คุณพี่จะเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับว่าทางด้านข้างเนี่ยจะไปชนหรือไปขีดไปข่วนนะครับตัวเนี้ยมีความปลอดภัยมาให้ครบหมดแล้วและคิ้วกันศาสตร์มีมาให้ด้วยนะครับเวลาหน้าฝนแบบนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเลยอ่ะตรงเนี้ยมีมาให้ครบหมดเลยก็ว่าได้นะครับและระบบ Smart Keyless ตัวนี้ก็มีมาให้แล้วโอ้โหออปชั่นให้มาจัดเต็มขนาดนี้พี่เกินราคามากๆเลยเราไปกันต่อ ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะสำหรับตัวกระจกพี่เห็นไหมว่าตัวเนี้ยกระจกมากับโลโก้ของนิสสันอ่ะแปลว่าอะไร แปลว่ากระจกตัวเนี้ยไม่เคยมีการเปลี่ยนแน่นอน อันนี้รับประกันให้เลยนะครับ แล้วเราจะเชื่อได้ยังไง พี่ครับพี่เชื่อเถอะ เพราะว่าถ้าเป็นร้านด้านนอกนะครับที่ไปเปลี่ยนมาโลโก้ตัวเนี้ยของนิสสันเนี่ยมันจะไม่มีให้เห็นแน่นอนนะคะพี่ลองไปสังเกตได้เลย เราไปดูโครงสร้างทางด้านในกันดีกว่านะคะอย่ารอช้านะสำหรับเจ้าคันนี้ เชื่อได้เลยว่าใครหลาย ๆ คนอยากจะชมความสวยของเจ้าด้านในของคันนี้แล้วนะ แต่อย่าพึ่ง บอกก่อนว่าอย่าพึ่ง นะ เพราะว่าจุดสำคัญของรถมือสองเราต้องดูโครงสร้างกันก่อนนะครับ คุณพี่อ่ะเรามาเริ่มกันเลย สำหรับโครงสร้างทางด้านหน้านะคะฝั่งผู้โดยสารทางด้านหน้านะคะเห็นได้เลยว่า อ่าสีตัวนี้เป็นสีชุบแท้เดิมจากโรงงานนะครับ ตัวยึดตัวยางไม่มีฉีกขาดแล้วก็เวลาเปิดออกมาไม่มีเสียงเอียดอาร์ตเลยนะครับ แล้วก็ตัวน็อตพี่จ๋าเห็นได้เลยนะ ตัวน็อตเนี่ยคมสันยังกริบอยู่เลยนะครับ แล้วก็ตัวคันทางด้านล่างนะครับรอยการใช้งานเนี่ยอาจจะมีมาบ้างเพราะว่าเสน่ห์รถมือสองคืออะไร คือการมีรอยในการใช้งานนะพี่นะ ถ้าไม่มีรอยเนี่ยคือเอ๊ะแน่นอนนะคะ เพราะว่ารถทุกคันที่เอาไปใช้งานเนี่ยเอาออกไปต้องมีการใช้งานบ้าง ถ้าไม่ใช้งานเนี่ยถือว่าแปลกมากๆเลยนะครับอ่ะเรามาต่อสำหรับทางด้านหลังกันดีกว่าครับ เราซูมกันให้เห็นชัดๆเลยสำหรับ คานทางด้านหลังของเรานั่นเองนะ อันนี้เป็นสีชุบแท้เดิมแน่นอนนะ ไม่มีการนำสีแดงสีกระป๋องเนี่ยมาพ่นทับนะครับคุณพี่เสาเสาบีนะ ตัวนี้เป็นเสาบีนะครับคุณพี่ เราไล่จากด้านบนลงด้านล่างให้เห็นกันแบบชัดๆเลย เราไปกันต่อสำหรับโครงสร้างทางด้านหลัง เพราะว่าเราให้ดูทางด้านหน้าไปแล้ว อ่า เห็นอะไรนี่ไหม เห็นกันแต่ไกลๆเลยนะครับ กระจกเนี่ยทางด้านหลังไม่ว่าจะเป็นเจ้าบานเล็กหรือบานใหญ่นะครับ ก็จะเห็นได้เลยว่าโลโก้ของเขานิสสันชัดเจนเลยนะจ๊ะ เรามาดูสำหรับโครงสร้างกันต่อเลยดีกว่านะครับ ตัวนี้ อ่า เห็นไหมพี่ เห็นหัวน็อตกันแต่ไกลๆไหมว่าคมสันยังชัดเจนกันอยู่เลย โอ้โห รับประกันไม่รู้จะรับประกันยังไงเลยพี่จ๋า ตัวเนี้ยเปิดออกมาเสียงการเปิดยังหนึบๆแน่นๆกันอยู่เลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้คันด้านล่างเช่นเดียวกัน เหมือนรถใหม่เลยก็ว่าได้นะคะสำหรับคันนี้โอ้โหพี่ คือแบบใหม่แล้วใหม่อีกอะนะครับอ่ะเรามาดูกันต่อสำหรับเจ้าตัวด้านข้าง บอกเลยว่ารถเพชรยนต์ของอ่ะรถบริษัทเพชรยนต์ทุกคันนะคะไม่มีการกลับสีกอไม้ชนหนักน้ำท่วมมาขายแน่นอน อันนี้เรารับประกันโครงสร้างให้และระบุในสัญญาซื้อขายกันแบบชัดเจนเลย และพี่เห็นได้เลยว่าสีด้านข้างเนี่ยสม่ำเสมอรอบคันแน่นอน และเรามาดูสำหรับดีไซน์ทางด้านหลังของเจ้าอเมร่าคันนี้ ดีไซน์แบบทรงสปอร์ตและสวยมากๆเลยนะคะ ตาแบบว่าเฉียบคมเป็นตาเหี่ยวเลยก็ว่าได้นะครับ และระบบไฟบอกเลยว่าใช้งานกันได้แบบยาวๆ ถ้าใช้งานไม่ได้นะ พี่เอาเข้ามาเลย เดี๋ยวบูดูแลให้นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมแน่นอน warranty หลังการขายเรามีให้ด้วยอ่ะและสำหรับคันนี้ความปลอดภัยยังไม่ได้มีให้แค่นั้นนะ มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะครับ ส่องกันแบบชัดเจนเลยกล้องไม่มีขุ่นไม่มีมัวนะครับ เวลาใส่เกียร์ถอยนะคะพี่ไม่ต้องกังวลเลยอ่ะเราไปกันต่อสำหรับโครงสร้างทางด้านในกันดีกว่า แล้วบอกเลยว่าฝาท้ายตัวเนี้ย เปิดกันแบบสบายมือมากๆ เปิดมือเดียวก็ถือว่ายกกันแบบ พี่ผู้หญิงอ่ะไม่ต้องกังวลเลยนะครับ เรามาไล่กันต่อสำหรับเจ้าตัวโครงสร้างรางน้ำเริ่มกับทางด้านซ้ายมือก่อนเลยนะคะ เห็นได้เลยว่าสีน่าจะเป็นคนละสีกับทางด้านนอกนะครับ กับเจ้าตัวรางน้ำของเรา และลายเม็ดอาร์ตเห็นกันได้ชัดเจนเลยสำหรับสี ของรางน้ำเนี่ยจะเป็นสีด้านนะพี่นะ จะไม่ใช่สีเงานะ ถ้าเป็นสีเงาเมื่อไหร่พี่ต้องเอะนะ อย่านะ อย่าปล่อยผ่านนะคะพี่เราไล่กันมาสำหรับเจ้าตัวไฟนะคะซูมกันให้เห็นชัดๆเลยนะคะว่าไม่มีการแตกร้าวนะ ใช้งานกันได้แบบสบายๆเลยนะครับ แล้วก็ไม่มีการอารอยขีดข่วนด้วยสำหรับเจ้าตัวนี้โลโก้ต่างๆของเขามีมาให้แบบชัดเจนเลยสำหรับเจ้าคันนี้อ่าสำหรับโครงสร้างทางด้านล่างของคันนี้นะครับ เราไล่กันไปเลยนะ สวยงามมากๆเลยนะครับ ใช้คำว่าสวยได้เปลืองมากๆเลยสำหรับคันนี้อ่ะเรามาดูดีไซน์ทางด้านขวาและรางน้ำของเขากันบ้างนะ ว่าจะเหมือนกับทางด้านซ้ายหรือเปล่านะครับ แต่บอกเลยว่าต้องเหมือนกันอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นโครงสร้างแท้โครงสร้างเดิมอ่าพี่จ๋าเป็นไงสวยงามทุกจุดแน่นอนนะครับ เราไล่กันไปกันต่อสำหรับที่ใส่สัมภาระทางด้านในนะครับ ไล่จากทางขวาไปเลย เห็นไหมว่าตัวกิฟเนี่ยไม่มีการถูกงัดแงะนะพี่นะ เป็นแบบว่าเหมือนใหม่ทุกจุดแน่นอนนะครับ ไม่มีการถูกงัดแงะหรือเปลี่ยนแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตรงกลางหรือทางด้านซ้ายก็ดีนะคะสะอาดสะอ้านแน่นอนพรมสักหลาดตัวนี้ไม่มีฉีกขาดเช่นเดียวกันครับ เอาไปใช้งานกันได้เลยอ่าและเรามาดูกันครับสำหรับคันนี้นะ โครงสร้างตัวนี้โครงสร้างตัวรถของนิสสันนะ เอกลักษณ์เขาไม่เหมือนใครครับ รอยซีลทางมะพร้าวนะ อ่าอย่างที่บูเคยบอกไปสำหรับเจ้าตัวโตโยต้าและฮอนด้ารอยซีลทางมะพร้าวจะเป็นสีเปลือกไข่ แต่สำหรับเจ้าตัวนิสสันไม่ใช่สำหรับเจ้าตัวนิสสันจะเป็นรอยซีลสีเดียวกับตัวรถ แต่ว่าต้องเป็นสีด้านนะ ต้องเป็นสีด้านเป็นสีเงาเงานี่ไม่ใช่นะคะพี่อ่าลายเม็ดอาร์ตจุดต่างๆ มีมาให้ครบเลยนะคะแล้วก็อุปกรณ์ปะพื้นฐานตรงเนี้ยนะครับ เดี๋ยวบูจะไปใส่มาให้ อันเนี้ยเขาถอดออกไปเพื่อไปเก็บนะพี่นะอ่าไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ถ้าว่าจะไม่มีไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยกับเจ้าคันนี้ปิดง่ายมากสำหรับเจ้าฝาท้ายและไฟเบรกดวงที่สามคันนี้มีมาให้ด้วยนะคะ เราไปดูต่อกันดีกว่า อย่าได้ขัดจังหวะพี่ๆคนดูกัน มา สำหรับโครงสร้างทางด้านขวามือ คันนี้นะครับ เราเห็นกันเลยนะคะเราซูมกันดูใกล้ๆนะจ๊ะไล่จากด้านบนลงข้างล่าง ไล่กันไปเรื่อยๆ หัวเหลี่ยมน็อตทุกอย่างยางยังไม่มีฉีกขาดแล้วก็เปิดออกมาเนี่ย ประตูยังแน่นแบบหนึบๆเลยนะครับ โครงสร้างทางประตูบอกได้เลยว่าสวยงามมากๆคันนี้นะเขาจะเน้นเป็นสีแดงตัดกับสีดำนะพี่บอกเลยว่าแค่เรานึกจินตนาการตอนในวัยเด็กๆของเราอะเวลาเราระบายสีอะเราหยิบสีแดงออกมาเนี่ยอะเวลาเราหยิบสีแดงออกมาเราอยากระบายกับสีอะไรก็คือสีดำเพราะว่ามันคืออะไรมันคือความเท่ความสปอร์ตและซึ่งรถคันนี้มีมาให้ครบหมดเลยอ่ะเรามาดูกันต่อสำหรับทางด้านในนะคะได้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะพี่นั่งลงไปไม่โยกไม่ย้วยตัดมาเป็นสี two-tone ครับพี่ตัดมาเป็นสีดำกับสีขาวนะดูแลรักษาง่ายไม่มีคราบน้ำคราบสกปรกแน่นอนและทางตรงกลางนะมีที่เสียบสาย ยู เอส บี ชาร์จให้ด้วยนะคะอ่าทางด้านหลังของเบาะคนขับและคนนั่งนะครับจะเห็นได้เลยว่าสะอาดสะอ้านเช่นเดียวกันนะคะคุณพี่เดี๋ยวเรามาดูกันต่อสำหรับเจ้าตัวยางคันนี้นะเดี๋ยวผู้แกะให้ดูแต่จะลองจิ้มให้ดูก่อน ตัวยางเนี่ยนิ่มๆนุ่มๆเลยนะพี่ ไม่แข็งนะคะเพราะว่ารถเราอ่ะไม่ได้จอดตากแดดนะจอดในร่มไม่ได้จอดตากแดดให้รู้สึกว่ารถแบบสีผิดเพี้ยนนะคะพี่อ่ะเรามาดูสำหรับตัวยางคันนี้นะเดี๋ยวผู้ขออนุญาต ดึงให้ดูสักครู่ อ่ะ พี่เห็นไหม ลายเม็ดอาร์ต ลายเม็ดอาร์ตเนี่ยคมชัดแน่นอนนะคะบูให้เห็นกันแบบใกล้ๆเลยสำหรับตัวนี้นะครับว่าโครงสร้างเนี่ยโครงสร้างแท้โครงสร้างเดิมแน่นอนนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูสำหรับภายในกันต่อนะครับคันนี้ว่าจะเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวอันนี้ ปิดกันแบบง่ายๆนะพี่ไม่ต้องห่วงนี่เป็นไงเข้าแล้ว เราไปดูกันต่อเลยสำหรับทางด้านหน้า นะครับ จุดสุดท้าย มาชมความสวยงาม <coughs> ขอประทานอภัยครับอ่ะเรามาดูจุดสุดท้ายสำหรับตัวโครงสร้างรถคันนี้ครับตัวนี้จะได้เป็นตัวออโต้สำหรับกระจกอ่า ไฟฟ้า เป็นไฟฟ้านะครับแต่ว่าจะเป็นกระจกหนึ่งข้างฝั่งคนขับนะครับกระจกออโต้หนึ่งข้างฝั่งคนขับนะคะแล้วก็ อ่าเซ็นทรัลล็อกต่างๆมีมาให้ครบหมดนะคะปุ่มปุ่ม เปิดปิดกระจกด้านข้างอ่าอันนี้เป็นอ่าพื้นฐานเลยนะครับเรามาดูสำหรับโครงสร้างตัวนี้กันต่อดีกว่า สำหรับโครงสร้างตัวนี้นะคะเหมือนกันซ้ายขวาหน้าหลังทุกจุดสี่จุดจุดสำคัญนะจ๊ะเหมือนกันหมดเลยนะครับตัวยึดเปิดมาไม่มีเสียงเอสอาร์ไม่มีตัวยางฉีกขาดแน่นอนนะคะคอนโซลออกแบบมาได้สวยมากๆเลยนะครับตัวนี้ ด้านนอกจะเป็นตัวสีแดงตัดกับสีดำนะครับ แต่ทางด้านในจะเป็นสีดำตัดกับสีขาวนะ แต่มันไม่ได้สีขาวขนาดนั้นนะพี่ มันจะเป็นสีแบบขาวขาวขาวเทาๆแบบว่าหม่นๆนะพี่นะครับ มันไม่ได้แบบขาวจ๋านะอ่ะและได้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันด้วยหน้าจอทัชสกรีนเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้รองรับบลูทูธฟังเพลงผ่านระบบมือถือได้แล้วนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับคันนี้นะได้เป็นการสตาร์ทแบบปุ่ม Engine Start นะคะ ด้านหน้าสามารถเสียบสายชาร์จ ยู เอส บี Air Auto นะครับหัวเกียร์เห็นได้เลยว่าไม่มีลอกล่อนนะครับกลับมากับตัวโครเมียมตรงกลางด้วยสำหรับเจ้าตัวคันนี้นะครับ สวยงามมากๆเลยอ่ะและสามารถวางแก้วขนาด สิบหก ออนซ์ได้ถึง สอง แก้วกันเลยนะคะ และเรามาดูสำหรับรายละเอียดตัวพวงมาลัยคันนี้นะคะ ไม่มีลอกล่อนนะอ่ะลายตัวพวงมาลัยเนี่ยมากันแบบชัดเจนนะครับสำหรับคันนี้สวยมากๆพี่ใช้คำว่าสวยได้เปลืองจริงๆนะคะอ่ะย้ำกันอีกรอบนะคะคันนี้ Nissan Almera นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ V นะภายในเราให้ดูกันไปแล้วว่าโครงสร้างของเขาเป็นยังไง เราไปชมทางด้านเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่า เวลาสตาร์ทออกมาแล้ว จะเป็นยังไงกันบ้างไปกันครับ เรามากันต่อสำหรับเครื่องยนต์คันนี้ครับสตาร์ทออกมาก็รู้สึกได้ทันทีว่าเครื่องยนต์แบบแน่นๆนิ่งๆไม่มีการสั่นคลอนตรงไหนเลยนะคะแล้วก็มาเริ่มกับทางซ้ายมือกันเลยดีกว่าก็ว่าได้นะครับหัวน็อตต่างๆสำหรับทางด้านฝากระโปรงนะครับเห็นกันได้ชัดเจนเลยว่ามุมเหลี่ยมนะคะมาไม่มีตัวไหนที่เป็นรอยบิ่นนะครับคมชัดแน่นอนนะครับแล้วก็สำหรับเจ้าตัวฝากระโปรงตัวนี้บอกเลยว่าเปิดกันแบบง่ายๆนะครับเครื่องหมายมอกต่างๆสติกเกอร์อันนี้มาจากโรงงานกันเลยทีเดียวนะคะตัวนี้เป็นสีไม่มีการพ่นทับนะคะเป็นสีเดิมจากโรงงานและไล่มาทางขวามือกันบ้างครับตัวโครงสร้างน็อตเช่นเดียวกันนะคะไม่มีการถูกงัดแงะไปทำสีพ่นสีทับนะไล่กันมาโครงสร้างขวามือกันก่อนนะครับตัวนี้ตัวไฟนะครับไม่มีการแตกร้าวใสกริบแน่นอนรอยขีดข่วนก็ไม่มีให้เห็นนะคะแล้วก็ตัวเจ้าตัวทางด้านหน้านะครับคานด้านหน้าของเรานะตัวกิฟต่างๆนะจ๊ะไม่มีเห็นเลยนะว่าตัวไหนจะถูกชนถูกอะไรมาไม่มีให้เห็นเลยนะครับและรับประกันให้ด้วยสำหรับเจ้าตัวรถทุกคันของบริษัทเพชรยนต์นะครับไล่มาทางซ้ายเลยครับเหมือนกันเลยสำหรับเจ้าตัวไฟนะครับไม่มีแตกร้าวนะครับโครงสร้างแท้โครงสร้างเดิมแน่นอนและสำหรับตัวเครื่องยนต์นะคุณพี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะไม่มีการไหลเยิ้มหรือว่าตัวรอยรั่วจากตรงไหนเลยที่จะไหลออกมานะคะให้เป็นปัญหาจุกจิกแน่นอนนะครับและบอกก่อนว่าก่อนที่จะส่งมอบนะของเหลวต่างๆนะบูเปลี่ยนถ่ายให้ไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวน้ำมันเครื่องน้ำมันเบรกน้ำมันเกียร์นะครับแล้วก็มีการเช็คค่าไฟแบตเตอรี่ให้ด้วยนะคะถ้าค่าไฟตัวเนี้ยเหลือน้อยแล้วบูเปลี่ยนให้ยกลูกเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะแถมให้นะคือบริการรถสไลด์ฉุกเฉินให้หนึ่งปีเต็มไปเลยนะครับครอบคลุม เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดและที่สำคัญคือเรียกได้ไม่จำกัดครั้งเป็นไงล่ะ เป็นห่วงความปลอดภัยของพี่ๆทุกคนไหมเป็นไง บูบริการดีปะล่ะนะถ้าบริการดีขนาดนี้ก็ย้ำกันอีกรอบดีกว่า <laughs> เรามาย้ำกันอีกรอบใครที่อยากได้รถปีใหม่ไมล์น้อยไม่ควรพลาดนะครับกับ Nissan Almera หนึ่งจุดศูนย์ V คันนี้ครับพี่ครับ ราคาแค่เพียง สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ผ่อน หกพันหกร้อย นะคะปี สองพันยี่สิบสอง ได้เป็นสีแดงคันนี้ตัดกับสีดำเท่มากๆเลย พี่ผู้หญิงขับได้ พี่ผู้ชายขับได้นะ อายุเท่าไหร่ก็ขับได้แบบสบายๆนะ เอาไปเป็นรถครอบครัว เอาไปใช้งาน ถือว่าตอบโจทย์มากๆด้วยนะคะ ปีใหม่ไมล์น้อย ใครๆก็อยากได้ และถามหากันเยอะมากๆ ยังไงที่พี่ๆคนไหน ชมมาถึงจบแล้วนะครับ ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บูด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ